สวัสดีครับ กับสวัสดีพี่น้องสู่กูสู่คนเนาะครับผม มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วเนาะครับผม กับช่องครอบครัว Art Nandee พี่น้อง อยู่กับผมบักหำอาร์ตผู้เก่าผู้เดิมนะครับผม มื้อนี้เฮายังอยู่กำแพงเพชร EP ที่ 2 พี่น้อง EP ที่ 2 ตอนนี้เฮาเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งพี่น้องว่าอยู่บ้านพี่อีทเนี่ยกำแพงเพชร พ่อเฒ่าลาวปลูกอิหยังพี่น้อง นี่พี่น้อง ต้นส้มโอนี่พี่น้อง โอ้ย ต้นบักส้มโอ นี่ครับผม ต้นบักส้มโอพี่น้อง นี่มีหน่วยแล้ว มีหน่วยแล้ว หน่วยบักใหญ่เลยนี่ นี่ ต้นบักส้มโอ ต้นกล้วยก็มีพี่น้อง ต้นกล้วย พู้นน่ะ ต้นบักพร้าว มีซุอย่างพี่น้อง ต้นบักนาวก็มี บักนาว บักนาวช่วงนี้แพงพี่น้อง บักนาวช่วงนี้แพง ต้องปลูก ปลูกกินเอง นี่ต้นไม้หลากหลายเลยพี่น้อง อยู่แถวนี้ พู้นน่ะ อันนี้ก็ตะไคร้พี่น้อง ตะไคร้นะครับผม ปลูกเป็นผักสวนครัวไว้กินเองพี่น้อง เดี๋ยวเฮาถ้าเบิ่งโลดพี่น้อง ตอนสิกลับบ้าน ตอนสิกลับกำแพงเพชร ถ้าเบิ่งเลย ว่าลาวสิขนอิหยังให้แหน่พี่น้อง พู้นน่ะพี่น้อง ต้นไม้ โอ้ เขียวชอุ่ม หลากหลายเลยพี่น้อง จั่งซี้ล่ะครับผม บ้านนอก บ้านนอกเฮ็ดอิหยังก็ได้เนาะพี่น้อง ปลูกต้นไม้ ปลูกอิหยังกินเองได้ เห็นลาวว่าลาวปลูกฮอดใบกระท่อม <laughs> ยังบ่ทันได้เกิด เฮาก็ปลูกต้นกำลังน้อยๆ นี่ต้นบักเขียบพี่น้อง ต้นบักเขียบ นี่ต้นบักเขียบ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งต้นใบกระท่อมพี่น้อง นี่พี่น้อง ต้นใบกระท่อม <laughs> ใบกระท่อม เพิ่งจะปลูกนะครับ เพิ่งจะปลูก ปลูกสองต้นพี่น้อง ต้นน้อย
ทีนี้พ่อจะปลูกนี่อีกต้นนึงเนาะ ปลูกต้น
นี่ครับ <laughs> เป็นดงกระท่อมเลย ปลูกขายพ่อ
ขายดิ
<laughs> กิโลละ500
เจาะ
ปลูกเต็มบ้านเลย
จะเอาปุ๋ยมาใส่ ไป2 บาทซื้อไหม
<laughs> ใบละ2 บาท นี่ต้นไม้หน้าบ้านพี่น้อง หน้าบ้านย่างเข้ามาก็จะเป็นบ้านนี่แหละครับผม นี่บ้านพี่อีทนะครับ ตอนนี้กำลังเตรียมตัวกินหมูกระทะ กินหมูกระทะพี่น้อง นี่กำลังตั้งเตา นี่ครับผมข้างบ้านก็มีต้นไม้ ข้างบ้านนี่เต็มเลย ปลูกผักไว้กินเอง ปลูกผลไม้ไว้กินเองพี่น้อง เต็มเลย นี่ข้างบ้าน อันนี้เป็นไร่เพิ่นปลูกมันพี่น้อง ไร่เพิ่นปลูกมันสำปะหลังนะครับผม ข้างบ้าน แห่งว่าแม่นที่เจ้าของดอกพี่น้อง อันนี้ อ้อมรั้ว อันลวดหนาม กันไว้พี่น้อง เพื่อมีอิหยังอันตรายเข้ามาพี่น้อง ต้องป้องกันไว้ เพราะว่าอยู่แค่ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าสองเฒ่าพี่น้อง กับหลานสาว ลูกสาวผู้หนึ่ง นี่พี่น้องก็ประมาณนี้แหละครับผม ประมาณนี้แหละครับผมพี่น้อง บ้านพี่อีทพามาเบิ่งบ้านพี่อีทพี่น้อง จังใดสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บักหำอาร์ตนำเด้อพี่น้อง จังใดสำหรับคลิปนี้ก็ต้องเอ่ยคำว่าสวัสดีครับ